ยินดีต้อนรับสู่การคุยเจาะลึกกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เรามีเรื่องน่าสนใจมาก เออ เหมือนจะเป็นรหัสลับบางอย่างอะครับ ที่คนที่ประสบความสำเร็จเขาใช้กัน
ค่ะ น่าสนใจมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสายไหนๆเนาะนักธุรกิจ ศิลปิน นักกีฬา
ใช่ครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ยดูเหมือนว่ามันเออไม่ใช่แค่โชคหรือพรสวรรค์อย่างเดียว แต่เป็นเรื่องของวิธีคิด วินัยอะไรพวกนี้มากกว่า
จริงค่ะ ข้อมูลหลาย ๆ แหล่งนี่ชี้ไปทางเดียวกันเลยว่า ปัจจัยข้างในเนี่ยแหละสำคัญ ทัศนคติการลงมือทำจริง
ครับ งั้นเรามาลองแกะรหัสพวกนี้กันดูว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง เริ่มที่รหัสแรกเลยไหมครับ ดูเหมือนจะเป็นจุดเริ่มต้นเลย ก็คือพลังความคิด
ๆ ค่ะ โดยเฉพาะเรื่อง growth mindset
ครับผม growth mindset ที่เชื่อว่าเราเก่งขึ้นได้พัฒนาได้ตลอด
ใช่ค่ะ ตรงข้ามกับ fixed mindset ที่คิดว่าความสามารถมันตายตัวแล้ว คนที่มี growth mindset จะมองอุปสรรคความท้าทายต่างๆ เป็นเรื่องของการเรียนรู้ เป็นโอกาส
เหมือนเป็นบันไดให้ก้าวข้ามไป ไม่ใช่กำแพงมาขวาง
ถูกต้องค่ะ อย่างที่คุณหมอสมรัตน์จากรามาท่านก็เน้นเรื่องนี้ว่า ต้องเชื่อก่อนว่าเราพัฒนาได้ หรือตัวอย่างเออร์ซูลาบอยน์ที่ Mission to the Moon เล่าไว้นี่ชัดมาก
อ๋อ ครับ ที่แม้จะมีข้อจำกัดเยอะแยะ
ใช่ค่ะ ทั้งสีผิว เพศ ฐานะ แต่เธอก็ไม่ยอมให้สิ่งเหล่านั้นมากำหนด เลือกสร้างทางเดินของตัวเองขึ้นมา อันเนี้ยคือพลังของความคิดจริง
สุดยอดเลยครับ พอมี mindset ที่ใช่แล้ว รหัสต่อมาที่เห็นชัดๆเลยก็คือ การลงมือทำกับวินัย หรือ grit ที่เขาเรียกกัน
ๆ ค่ะ ลงมือทำนี่สำคัญมาก
ครับ มีแนวคิด bias towards action จาก Mission to the Moon อันนี้น่าสนใจ คือทำไปก่อนเลย ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ
ใช่ใช่ค่ะ เหมือนที่ศิลปินชัคโคลสบอก แรงบันดาลใจน่ะสำหรับมือสมัครเล่น พวกโปรเขาแค่ลงมือทำทุกวัน
โหคมมากครับ
ส่วนคำว่า grit เนี่ยที่ทางรามาอธิบายไว้ มันลึกกว่าแค่ขยันนะคะ คือต้องมีทั้งความมุมานะ perseverance บวกกับความหลงใหล passion ด้วย
อ๋อ ต้องมี passion ด้วย
ค่ะ แล้ววินัยก็คือการทำสิ่งที่ต้องทำแม้จะไม่อยากทำ อย่างที่มูลนิธิยุวพัฒน์อ้างมาร์คเรคลาไว้เลย
อืม ครับ ทำซ้ำๆสม่ำเสมอ
ใช่ค่ะ เพื่อไปให้ถึงเป้าหมาย เหมือนเอดิสันกว่าจะสำเร็จได้ ก็ต้องทดลองซ้ำๆเป็นพันๆ ครั้ง แล้วก็มองความสำเร็จเป็นระบบด้วยนะคะ ไม่ใช่แค่โชคช่วย
ครับ การสร้างระบบนี้เองที่จะทำให้มันยั่งยืน ไม่ใช่แค่ทำทำหยุดหยุด
ถูกค่ะ เลิกเอาเวลาไปแลกเงิน มาสร้างระบบที่มันทำงานให้เราได้ อันนี้ เอ วาย ดี ก็พูดถึงเหมือนกัน
ครับ แต่พอลงมือทำมันก็ต้องมีพลาดบ้าง ล้มเหลวบ้างใช่ไหมครับ อันนี้น่าจะเป็นรหัสที่ สาม
แน่นอนค่ะ การเรียนรู้จากความล้มเหลว
ครับผม ใน mindset ที่เริ่มจากศูนย์บอกว่าความล้มเหลวเนี่ยไม่ใช่จุดจบนะ แต่เป็นส่วนหนึ่งของโค้ดสู่ชัยชนะเลย
ใช่ค่ะ เป็นบทเรียนราคาแพงแต่มีค่ามาก มีตัวอย่างเยอะแยะเลยนะคะ คนดังๆ ที่เคยล้มมาก่อน Walt Disney เจ เค Rowling
ครับสตีเวนสปิลเบิร์กก็ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ หรืออย่างกรณีเรย์ดาลิโอที่ Mission to the Moon เคยเล่าไว้นี่ชัดเลย เกือบหมดตัวเพราะมั่นใจตัวเองเกินไป
อืมบนครั้งนั้นสอนให้เขาเอ่อต้องคอยท้าทายความคิดตัวเองตลอดเวลา แล้วก็ต้องรู้จักปล่อยวางอีโก้ ไม่ใช่ว่าฉันต้องถูกเสมอ
ครับ การยอมรับว่าเราอาจจะผิดพลาดได้นี่สำคัญมาก
สำคัญมากค่ะ แล้วก็เรียนรู้จากความผิดพลาดของคนอื่นด้วย อย่างที่แพนโฟลบอก แล้วก็ต้องมีทักษะในการรับมือปัญหา ฟื้นตัวเร็ว ปรับตัวเก่ง ที่เรียกว่า resilience
ครับผม
และรหัสสุดท้ายที่ดูจะรวบยอดทุกอย่างไว้ด้วยกัน ก็คือเรื่องกลยุทธ์และการโฟกัส
ค่ะ ขยันอย่างเดียวไม่พอ ต้องทำให้ถูกจุดด้วย
ครับ ทาง เอ วาย ดี ก็ชี้ประเด็นนี้ว่าต้องรู้ว่าเมื่อไหร่ควรปฏิเสธโอกาสที่ไม่ใช่เป้าหมายหลักของเรา
ใช่ค่ะ การตัดสินใจพวกนี้ต้องใช้การคิดวิเคราะห์ critical thinking การปรับตัว adaptability ที่ Code Genius พูดถึงบ่อย
แล้วเรื่องโฟกัสนี่เป็นยังไงครับ
ๆ ก็คือคนสำเร็จเขารู้จักใช้พลังงานให้ถูกที่ค่ะ โฟกัสเรื่องสำคัญจริง ๆ อย่างมาร์คซักเคอร์เบิร์กที่ใส่เสื้อผ้าซ้ำ
อ๋อครับ เพื่อลดการตัดสินใจเรื่องเล็กน้อย
ๆ ใช่ค่ะ เก็บพลังสมองไว้คิดเรื่องใหญ่ดีกว่า แล้วก็มีแนวคิดเรื่องแข่งกับตัวเอง ไม่ใช่ไปแข่งกับคนอื่น อย่างสตีฟ จ็อบส์หรือไมเคิล จอร์แดน
อืม น่าสนใจครับ
รวมไปถึงการมีวิสัยทัศน์ที่ชัดเจน การสร้างเครือข่าย พวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลยุทธ์ทั้งหมดค่ะ
ครับผม สรุปแล้วรหัสลับที่เราคุยกันวันนี้ก็มีตั้งแต่ความคิดแบบเติบโตหรือ growth mindset
ค่ะ
การลงมือทำอย่างมีวินัย มี grit
การเรียนรู้จากความล้มเหลว มองให้เป็นบทเรียน
และสุดท้ายคือกลยุทธ์การโฟกัสให้ถูกจุด
ครบเลยนะครับ
ครับ
ค่ะ แต่อยากย้ำปิดท้ายนิดนึงว่า ความสำเร็จมันไม่ใช่แบบปิ้งแล้วเกิดขึ้นเลย มันเป็นกระบวนการ เป็นระบบที่เราสร้างทีละเล็กทีละน้อยทุกวัน
ครับ ค่อยๆ สร้าง ค่อยๆ ปรับปรุง
ใช่ค่ะ และหัวใจคือรับผิดชอบในสิ่งที่เราคุมได้ คือความคิดการกระทำของเราเอง
ครับ เป็นข้อคิดที่ดีมากเลยครับสำหรับคนฟังนะครับ ลองคิดตามดูว่า จากรหัสต่างๆ ที่เราคุยกันวันนี้ มีข้อไหนหรือมีการกระทำเล็กๆ อะไร ที่รู้สึกว่า เออ ใช่เลย แล้วพอจะเอาไปเริ่มปรับใช้ สร้างระบบความสำเร็จในแบบของเราเองได้บ้าง
ค่ะ ลองสำรวจรหัสเหล่านี้ดูนะคะ อาจจะเจอเอ่อกุญแจสำคัญที่เปลี่ยนชีวิตเราก็ได้
ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณค่ะ